โอ้ เย็นดีพี่น้อง ย่างไปเลย มาเที่ยวแบบสุดคุ้มเลยครับ เดินด้วยนั่งรถเมล์ด้วยนั่งรถไฟด้วย ขี่เครื่องบินพร้อม นี่ครับผม บรรยากาศ วิวโอ้วิวถือใจอยู่นี่ถ้าบอกถึงมาเนาะแฝงเนาะ เกือบจะมาเนาะ
ไปงานอย่างเมื่อวานนี้นะ
เท่ ฮะ
ไปงานอย่างเมื่อวาน
ไฟหรือแฝง โอ้สูงสูง วิวงามวิวงามพี่น้อง
ไปยังเจ็บขาไม่ได้เจ็บไปด้วย เนาะเนาะ
หึ
ถ้าลูกยังเจ็บขาอยู่ลูกก็ไปด้วย
ว้าย ย่างยากเลยแล้วเนาะแฝง จะเศร้าแน่แล้วนี่
เรา ที่เราไปมื้อมื้อวันจะอังคารวันจันทร์เนาะ
อืม
พักเนาะ มันทางขึ้นกับทางลงมันคนละทางกันดีเนาะ
อืม
ที่เราขึ้นมา
ก็คือว่ายากกว่านี้เนาะ อันนี้มันไกลมันยาวดีเลย
แต่ว่า เป็นนั่งเสาไม้จากปืนบ่
ถามลูกติล่ะ
หอนเว้ย
ลูกลูก
ไฟไฟแม่นั่งฟังเหนื่อยก่อนเด้อ ระวังตกเขาเด้ออย่าพากันหยอกกันเด้อ แม่นั่งพักเหนื่อยก่อน ปวดขาไปทะเลก็ล้นน้ำเลย
คุณตาเขาเจ้าเนาะ คือใครเมืองไทยแล้วเขาว่าส่งนี่เนาะ คุณท้องไงเนาะ
อู้คุณน่ะเฮ้ย จะเห็นต้นกระบองเพชรธรรมชาติบ่
เกียร์กันไป เออ อืม
มันขึ้นธรรมชาติได้เนาะจะว่าบ่
อืม
โอ้เทขนาดเบิ่งไอ้ ไหลสดไปเบิ่งไอ้เกียเอาน้องดู
นี่เด้
น้องเมื่อยเกียเอาน้องทหารของแท้ไอ้นี่ เจ้าก็เกียร์ค่อยเท้าๆเฮ็ดคือจังตอนเป็นบ่าวเป็นสาวนะ
ครับผม
ตอนนี้มีแต่สีถีบลงบ่
เย้ย
บ่เกียร์ดอกสิ ถ้าผมมากลงแต่ที่เจ็บขา อยู่ลงบันไดเรียกทางนี้เจ็บขา ลงที่เจ็บขา มันมันสูงโพดนะ มันขั้นหนึ่งขั้นมันสูงแล้วมันงอบดขาบ่ได้มันเจ็บขา ขาข้างนี้ค่อยงอบ่ได้ถ้ามันเลิกเลย
โอ้ลมเย็นดีพี่น้องเอ้ย ลมเย็นดีครับผม